สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ห้านะคะของรายวิชาศิลปะสี่นะคะ รหัสวิชา สสามสองหนึ่งศูนย์สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันตกนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ History of Art นะคะ ซึ่งในคลิปก่อนเนี่ยเราได้พูดถึง ในช่วงของยุคก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ยุคโบราณ หรือว่ายุคประวัติศาสตร์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงใน part ของยุคกลางนะคะ หรือว่า Middle Age นะคะ แล้วก็จะเป็นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะ ก็คือตั้งแต่ยุคเรเนซองส์เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ยุคแรกนะคะของเอ่อยุคกลาง ต้องบอกก่อนว่ายุคกลางเนี่ยเป็นยุคที่เกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งในช่วงยุคกลางเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามยุคนะคะ ก็คือในยุคกลางช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็คือยุคไบเซนไทน์นะคะ หรือว่าลักษณะงานศิลปะของไบเซนไทน์นะคะ งานศิลปะของไบเซนไทน์เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นหลักนะคะ ศิลปะไบเซนไทน์เป็นศิลปะที่มี ลักษณะความคิดและรูปแบบของ ตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงสแตนติโนเปิลนะคะ หรือว่าอิสตันบูลนะคะ งานศิลปะต่างๆนะคะ จะมีลักษณะแบบคงทนถาวรนะคะ แล้วก็ประดับประดาด้วยการ ใช้พื้นผิวที่หลากหลายนะคะ ไปดูในด้านของงานจิตรกรรมก่อนเลยนะคะ งานจิตรกรรมเนี่ย ก็คือชาวไบเซนไทน์นะคะ ก็คือมีความคิดว่าภาพเขียนของเขาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เชื่อจนคิดว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้ส่งภาพเขียนนี้มายังโลกนะคะ จิตรกรเขาก็เลยวาดภาพแล้วก็ติดทองคำลงบนภาพค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าภาพนั้นมีค่านะคะ ภาพดังกล่าวเขาก็เลยเรียกว่ารูปเคารพนั่นเองนะคะ นอกจากงานจิตรกรรมที่เป็นลักษณะของรูปเคารพนะคะ ทางไบเซนไทน์นะคะ ก็มี การสร้างสรรค์งานจิตรกรรมแบบโมเสกนะคะ ที่ได้รับ อิทธิพลมาจากโรมันใช่ไหมคะ แล้วก็มี งานจิตรกรรมแบบภาพแขวนนะคะ หรือว่าเป็นการทอผ้านะคะ ลายผ้าขนาดใหญ่เป็นลักษณะพรมนะคะ ที่แขวนตามผนัง งานประติมากรรมค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนูนสูงนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ศาสนา แล้วก็ศาสนพิธีต่างๆค่ะ งานสถาปัตยกรรมค่ะ ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือ สถาปัตยกรรมแบบไบเซนไทน์เนี่ยจะ มีการทำหลังคานะคะ แบบเป็นโดมนะคะ แล้วก็ มีลักษณะโออานะคะ ยิ่งใหญ่นะคะ งานสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงนะคะ ของศิลปะไบเซนไทน์นะคะ ก็คือโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ ก็ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในช่วงยุคกลางอีกด้วย ต่อไปค่ะ จะเป็นศิลปะในยุคโรมาเนสนะคะ โรมาเนสเนี่ยจัดได้ว่าเป็น ยุคยุค ช่วงยุคมืดนะคะของยุคกลางนะคะ ซึ่ง นักบวชเนี่ยเป็นบุคคลที่มี ความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอำนาจสูงสุดนะคะ ผลงานทั้งหมดก็คือเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของจิตรกรรม สถาปัตยกรรม แล้วก็ประติมากรรม เดี๋ยวเราไปดูงานจิตรกรรมก่อนเลยนะคะ งานจิตรกรรมส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็น งานจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่แสดงถึงเรื่องราวทางศาสนานะคะ เขียนด้วย เทคนิคแบบปูนเปียกหรือว่าเฟสโกนะคะ ตกแต่งผนัง แล้วก็จะมีจิตรกรรมอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็คืองานจิตรกรรมประกอบหนังสือพวก คัมภีร์ไบเบิลต่างๆค่ะ งานประติมากรรมนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีสัดส่วนนะคะ ใกล้เคียงกับมนุษย์ แล้วก็ สร้างงานประติมากรรมที่เป็นลักษณะนูนสูงนะคะ ตกแต่งสถาปัตยกรรม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแกะสลักหินตาม ฝาผนังเหนือประตูหน้าต่างต่างๆนะคะ ของงานสถาปัตยกรรม ส่วนงานสถาปัตยกรรมเนี่ยจะมีความแตกต่างนะคะกับ ยุคไบเซนไทน์นะคะ งานสถาปัตยกรรมของโรมาเนสเนี่ยก็คือจะใช้ เป็นลักษณะโครงสร้างประตูแล้วก็หลังคา คล้ายกับ ของโรมันนะคะ ใช้วัสดุที่ทำด้วยอิฐด้วยหินนะคะ ส่วนผนังเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็ช่วยรับน้ำหนักนะคะ ทำให้ดูแบบมีความแน่นทึบแข็งแกร่งคล้ายป้อมปราการ ต่อไปเลยนะคะ จะเป็น ศิลปะ โกธิกนะคะ ศิลปะในยุคโกธิกเนี่ยจัดว่าเป็นเหมือนยุคทองเลยนะคะ ของช่วงยุคกลางค่ะ ศิลปะโกธิกเนี่ยคือยุคของการสร้างมหาวิหารนะคะ ในเมืองใหญ่แล้วก็ตามเมืองสำคัญต่างๆ มหาวิหารก็คือจัดว่าเป็นในด้านของสถาปัตยกรรมใช่ไหมคะ ในด้านของสถาปัตยกรรมเลยมีแบบ ลักษณะที่เป็นมีผนังเปิดกว้างนะคะ มีส่วนสูงเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็ เป็นเหมือนลายเส้นซ้อนๆกันนะคะ ทุกส่วนเนี่ยล้วนแบบ ประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ทางศาสนานะคะ โครงสร้างเป็น หลังคาเป็นแบบลักษณะโค้งแหลม แล้วก็มีความแบบสูงเด่นนะคะ ก็อย่างเช่นมหาวิหารที่มีชื่อเสียงเลยนะคะ ก็จะเป็นมหาวิหารนอเทอร์ดามนะคะ ในกรุงปารีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเอ่อมีการบูรณะซ่อมแซมอยู่นะคะ แล้วก็มีพระราชวังแกรนด์เพลสนะคะ ในกรุงบรัสเซลส์เบลเยียม แล้วก็มีโบสถ์ซากราดานะคะ ฟามิเลีย ของเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะคะ ลักษณะงานจิตรกรรมค่ะ ก็คือ มีพื้นที่ ในการเขียนภาพฝาผนังเนี่ยน้อย เพราะว่าด้วยลักษณะของ เอ่อ วิหารเนี่ย อย่างที่บอกว่าแบบ มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็ลวดลายซับซ้อน ก็เลยมีพื้นที่ในการเขียนภาพฝาผนังน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ งานจิตรกรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็ไป อยู่ในลักษณะของจิตรกรรมกระจกสีนะคะ อยู่ตามกระจกบานต่างๆของวิหารนั่นเองนะคะ งานประติมากรรมค่ะ ก็คือ จะเป็นการแกะประติมากรรมนูนสูงนะคะ รูปคล้าย เอ่อ พระเยซูนักบุญแล้วก็แม่พระนะคะ งานประติมากรรมก็จะอยู่ตาม เอ่อ มหาวิหารต่างๆนั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับยุคกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยุคต่อไปเลยก็คือจะเป็นในส่วนของศิลปะเรเนซองส์นะคะ หรือว่ายุคของเรเนซองส์นะคะ คำว่าเรเนซองส์เนี่ยหมายถึงการเกิดใหม่นะคะ หรือว่าจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ โดยยุคนี้อะค่ะจะเป็นการระลึกถึงศิลปะกรีกและโรมันนะคะในอดีต ซึ่งเคยรุ่งเรืองให้กลับมาอีกนะคะ ศิลปะเรเนซองส์เนี่ยไม่ใช่การลอกเลียนแบบจากอดีต แต่ว่าเป็นการเน้นความสำคัญนะคะ เหมือนเป็นการต่อยอดลักษณะงานศิลปะในอดีตนะคะ ในด้านของงานจิตรกรรมและงานประติมากรรมนะคะ ในสมัยเรเนซองส์เนี่ย ศิลปินเนี่ยเขาก็จะสร้างสรรค์รูปความงามตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นความงามที่เป็นศิลปะแบบคลาสสิกที่เจริญสูงสุดนะคะ ซึ่งพัฒนาแบบใหม่มาจากศิลปะกรีกและโรมันนะคะ มีการจัดองค์ประกอบภาพให้มีความสวยงาม มี เอ่อ มีมิตินะคะ มีความสัมพันธ์กันในด้านของการมองเห็น ใช้เทคนิคการให้แสงเงาให้เกิดดุลยภาพ มีระยะตื้นลึกนะคะ เอ่อ อย่างตัวอย่างภาพที่นำมาให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นภาพพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูนะคะ หรือว่า The Last Supper นะคะ โดยศิลปินเอกนะคะ ในยุคนั้นก็คือ ลีโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ แล้วก็จะมีงานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็คือ เอ่อ ประติมากรรมโมเลสนะคะ ประติมากรรมปีเอต้า แล้วก็ประติมากรรมเดวิดนะคะ จะเห็นได้ว่า มีลักษณะคล้ายคลึงกับในช่วงของยุคโรมันและกรีกเลยนะคะ ในด้านของสถาปัตยกรรมนะคะ ก็จะมี เอ่อ สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเลย ก็คือจะเป็นมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะคะ ในกรุงโรมนะคะ เป็นศูนย์กลางของคริสตศาสนาโรมันคาทอลิกนะคะ ซึ่งมหาวิหารนี้เนี่ยก็ เอ่อ ใช้เวลาก่อสร้างเป็นร้อยปีนะคะ แล้วก็มีศิลปินเอกในยุคนั้นเนี่ยคุมงานมากถึงสี่คนนะคะ ซึ่งในสี่คนเนี่ยก็อาจจะเฉลี่ยกันเนาะประมาณคนละยี่สิบห้าปี ก็คือเป็นการแบบรับช่วงต่อกันนั่นเอง ไปยุคต่อไปเลยนะคะ ยุคต่อไปค่ะจะเป็นศิลปะบาโรกนะคะและโรโคโคนะคะ ซึ่งที่จับมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันหรือว่าแบบพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าเกิดคนละฝั่งของประเทศนั่นเองนะคะ ของแต่ละประเทศอย่างเช่นแบบบาโรกเนี่ยจะอยู่แบบโซนฝรั่งเศสนะคะ ส่วนโรโคโคเนี่ยก็จะเป็นโซนรัสเซียนะคะ ศิลปะบาโรกนะคะ ก็คือจะเน้นหนักไปทางธรรมชาตินะคะ แสดงความอ่อนไหวมีลวดลายที่ประดิษฐ์ซับซ้อนนะคะ แล้วก็จัดได้เป็น ยุคที่มีการสร้างสรรค์ศิลปะเพื่อการแสดงออกที่เรียกร้องความสนใจแบบมากเกินไปด้วยนะคะ มุ่งหวังให้สะดุดตาราวกับแบบว่างานศิลปะกำลังกวักมือเรียกเราอยู่นะคะ ส่วนศิลปะโรโคโคเนี่ย เป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนความโอ่อ่าหรูหรานะคะ ประดับประดาตกการตกแต่งที่วิจิตรละเอียดละออเรื่องราวต่างๆก็คือจะเกี่ยวกับเทพนิยายโบราณนะคะ ความรักความรื่นเริงยินดี แล้วก็ความรักและการอารมณ์นะคะ จะเห็นได้ว่า เอ่อทั้งสอง ลักษณะงานศิลปะเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันก็คือจะเป็นลักษณะศิลปะที่โอ่อ่าหรูหรา แล้วก็แสดงออกแบบเรียกร้องความสนใจแบบต้องการให้ทุกคนแบบ สนใจในงานศิลปะนั้นๆนะคะ ก็คือใช้ความหรูหราเนี่ยแหละมาดึงดูดนั่นเองนะคะ ในด้านของสถาปัตยกรรมค่ะไปดูในฝั่งบาโรกก่อนนะคะ สถาปัตยกรรมบาโรกเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงเลยก็คือจะเป็นพระราชวังแวร์ซายนะคะ สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็แสดงถึงความใหญ่โตหรูหรานะคะ ตัวพระราชวังเองเนี่ยก็จะมี ห้องเป็นร้อยๆห้องนะคะ แล้วก็ประดับด้วย สีที่เป็นแบบสีทองกระจกเยอะๆนะคะ แล้วก็จะมีห้องกระจก มีแชนเดเลียที่แบบ ดูยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็อลังการมากๆ ส่วนสถาปัตยกรรมของโรโคโคนะคะ ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน มีลักษณะที่โอ่อ่าหรูหรานะคะ รูปทรงอ่อนโค้งนุ่มนวลอ่อนหวานน่ารัก ที่อ่อนโค้งนุ่มนวลอ่อนหวานน่ารักในที่นี้เนี่ย ก็คือจะเป็นลักษณะของการใช้สีนะคะ แล้วก็การตกแต่งอื่นๆ ก็คือจะมีการใช้สีพวกพาสเทลนะคะ กับ สีทองเข้ามานะคะ ก็จะดูแบบยิ่งใหญ่โอ่อ่าหรูหรา แต่ก็มีความที่นุ่มนวลอ่อนหวานอยู่ในตัวเองนั่นเองนะคะ งานประติมากรรมค่ะ ทั้งสอง งานศิลปะเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นประติมากรรมแบบรอยตัวนั่นเองนะคะ ในด้านของงานจิตรกรรมนะคะ ทางบาโรกเนี่ยจะเน้นสร้างความประทับใจนะคะ ด้วยเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์นะคะ ลักษณะหน้าตาท่วงท่า ของร่างกายที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ชัดเจนนะคะ มีการใช้แสงเงาที่ตัดกันแล้วก็เน้นขับอารมณ์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพพวกภาพ portrait นะคะ เขาก็จะวาดภาพ portrait ก็คือภาพครึ่งตัว แล้วก็เน้นแสดงอารมณ์ออกทางสีหน้านะคะ ส่วนงานจิตรกรรมของโรโคโคเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทพนิยายโบราณนะคะ แล้วก็งานรื่นเริงต่างๆ ความหรูหรานะคะ ให้แสงปรากฏอย่างงดงามนุ่มนวลบรรยากาศแบบคล้ายฝน นะคะ ก็จริงๆแล้วงานจิตรกรรมเนี่ยก็จะมีลักษณะของการใช้เรื่องของแสงเรื่องของสีเนี่ยคล้ายกันแต่ทางร็อกโคโค่เนี่ยก็จะมีการใช้สีชมพูสีฟ้าต่างๆเนี่ยมาตัด เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ไปยุคต่อไปเลยค่ะ จะเป็นยุคนีโอคลาสสิกนะคะ ศิลปะนีโอคลาสสิก คำว่านีโอเนี่ยแปลว่าใหม่นะคะ ส่วนคลาสสิกเนี่ยมาจากชื่อศิลปะของกรีกและโรมันนะคะ ซึ่งในยุคกรีกและโรมันเนี่ยจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายุคคลาสสิกนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นยุคศิลปะที่มีความสวยงามมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยลักษณะของงานศิลปะนีโอคลาสสิกนะคะ จึงมีแนวคิดแล้วก็การสร้างงานลอกเลียนแบบจากศิลปะยุคโบราณแทบทุกอย่างเลยนะคะ ภาพเขียนก็คือจะสะท้อนเรื่องราวทางอารยธรรมนะคะ แล้วก็เน้นความสง่างามของรูปร่างทรวดทรงของคนแล้วก็ส่วนประกอบของภาพนะคะ ในด้านของงานจิตรกรรมค่ะ มีความเจริญอย่างมากค่ะ จิตรกรรมในยุคนีโอคลาสสิกเนี่ย มักเป็นเนื้อหาที่ถ่ายทอดเรื่องราวตามเทพนิยายกรีกนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับสภาพสังคมและการปกครองนะคะ งานประติมากรรมเนี่ยก็คือจะลอกเลียนแบบเลยจากศิลปะกรีกและโรมันนะคะ ตัวอย่างเช่นประติมากรรมจอร์จวอชิงตันนะคะ ส่วนงานสถาปัตยกรรมนะคะ ก็ จะเป็นการลอกเลียนแบบเช่นเดียวกัน ถ้าเราจำได้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราพูดถึงประตูชัยคอนสแตนตินนะคะ ก็คือจะลักษณะเหมือนกับ ตัวนีโอคลาสสิกเลย เพราะว่านีโอคลาสสิกเนี่ยก็คือเป็นการลอกเลียนแบบนะคะ ประตูชัยของยุคนีโอคลาสสิกนะคะ ก็คือจะเป็นประตูชัยฝรั่งเศสนะคะ เอ่อ เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญในกรุงปารีสนะคะ ซึ่งประตูชัยแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อ เป็นการสดุดีนะคะ เหล่าวีรชนทหารกล้านะคะ ที่รบเพื่อประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ต่อไปค่ะ จะเป็น ศิลปะโรแมนติกนะคะ ศิลปะโรแมนติกเนี่ยเป็นศิลปะรอยต่อนะคะ จาก ศิลปะนีโอคลาสสิกนะคะ ซึ่งโรแมนติกเนี่ยในทาง นี้เนี่ยเขาก็แสดงถึงเรื่องราวที่ตื่นเต้นเร้าใจนะคะ สะเทือนอารมณ์แก่ผู้พบเห็นนะคะ ศิลปินโรแมนติกเนี่ยมีความเชื่อว่าศิลปะเนี่ยจะสร้างสรรค์ตัวของมันเองขึ้นได้ด้วยคุณค่าทางอารมณ์ของผู้ดูแล้วก็ผู้สร้างสรรค์นะคะ ในด้านของงานจิตรกรรมนะคะ ก็จะมีการใช้สีเส้นการแรงเงาที่ดูรุนแรง แล้วก็มุ่งให้เกิดความสะเทือนอารมณ์นะคะ แล้วก็ในด้านของสถาปัตยกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นการนำรูปแบบในอดีตมาดัดแปลงนะคะ โดยได้รับอิทธิพลมาจากแบบโกธิกนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะก็คือเอ่อมีความคล้ายคลึงกับใน ยุคโกธิกเลย ยุคที่สร้างมหาวิหารใหญ่ๆในเมืองต่างๆนะคะ แต่ว่าเอ่อจะ เห็นว่าจะไม่ได้มีความสูงมากเหมือนแบบในยุคโกธิกนะคะ สถาปัตยกรรมในยุคโรแมนติกก็คือพระราชวังเวสต์มินสเตอร์นะคะ ใน กรุงลอนดอนนะคะ ประเทศอังกฤษเนาะ งานด้านประติมากรรมค่ะ ก็คือจะเป็นการ สร้างสรรค์แบบเน้นการแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แบบรุนแรงเช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออย่างเช่นรูปปั้นนูนสูงมาเซเลสนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าศิลปะโรแมนติกเนี่ยเป็นศิลปะรอยต่อนะคะของยุคนีโอคลาสสิกเนาะ งานประติมากรรมของเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประตูชัยนะคะ ที่เกิดขึ้นในยุคนีโอคลาสสิก นั่นเอง ต่อไปค่ะ ก็คือศิลปะเรียลลิสต์นะคะ ศิลปะเรียลลิสต์เนี่ย ศิลปินกลุ่มเรียลลิสต์นะคะ เขามีความเชื่อว่าความจริงทั้งหลายเนี่ยคือความเป็นอยู่จริงๆนะคะ ของชีวิตมนุษย์นะคะ ดังนั้นศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็เลย เอ่อ สร้างสรรค์นะคะ ผลงานที่เป็นประสบการณ์ตรงของชีวิต เช่น ความยากจน การปฏิวัติ ความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยเน้นรายละเอียดที่เหมือนจริงมากที่สุดนะคะ ในด้านของงานจิตรกรรมและงานประติมากรรมเนี่ย ก็คือจะเป็นการสร้างสรรค์งานในเชิงวิพากษ์วิจารณ์สังคมนั่นเอง จะสังเกตได้ว่า เอ่อ ศิลปะเรียลลิสต์เนี่ย ก็คือจะไม่มี เอ่อ งานสถาปัตยกรรมนั่นเองนะคะ แล้วยุคหลังๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วงานศิลปะเนี่ยเริ่มจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะแบบเป็นรอยต่อบ้าง เกิดขึ้นพร้อมๆกันบ้าง ก็จะมีศิลปินเกิดขึ้นมา คราวนี้เขาจะเริ่มเรียกว่าเป็นแบบเป็นลัทธินะคะ เป็นกลุ่ม เป็นลัทธินะคะ คราวนี้เราไปเข้าสู่คำถามกัน นักเรียนคิดว่าภาพในข้อใดค่ะ คือสถาปัตยกรรมในยุคศิลปะโกธิก คำถามต่อไปนะคะ ยุคเรเนซองส์ค่ะ เป็นยุคของการระลึกถึงศิลปะกรีกและโรมันในอดีตนะคะ ซึ่งเคย เอ่อ มีความเจริญรุ่งเรือง ถูกเรียกอีกชื่อว่ายุคอะไรคะ และคำถามสุดท้ายค่ะ ยุคศิลปะใดค่ะ ที่เป็นศิลปะรอยต่อจากศิลปะนีโอคลาสสิก โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ ในช่วงยุคกลางและยุคเรเนซองส์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาของยุคใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ